ไม่หอนพอดี จ้า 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 ไว้ไหน เออ เออ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย มาเล่นกันจะยากเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้
ไป
ย เอาแล้ว
เหลืออีกคนหนึ่ง
ส่วนทางด้านนี้ครับ วิ่งมาไม่มองหน้ามองหลังเลยครับ เอาแล้ว เฮ้ย
เอ๊ะ ไปไหนอ่ะ มานี่ ไปไหน
โอ้โห
โอ้ยหยุดแล้ว เนี่ยนี่เนี่ย ไป
เอ้ยเฮ้
สองพระราชธิดาเลยครับ
สร้อย
ใจเย็นก่อนนะคะหม่อมแม่ ใจเย็นก่อนไหมคะ
ตายฉากนี้เหรอ เออเออ
หม่อมแม่ไหวไหม
กูว่าหิวหวย
ไหวหรอไม่ไหว เพราะแม่ยังไม่เหนื่อยเลย
หม่อมแม่
เรียนมาตั้งแต่ฉากแรกยังไม่เหนื่อยสักฉาก จริง
น่าสงสารจังเลย
ๆไม่เหนื่อย
หม่อมแม่
จ้ะ
ใจเย็นก่อนสิเจ้าค่ะหม่อมแม่ไม่ต้องโมโหเลยที่ตามสองคนแม่ลูกนั้นไปไม่ทันนะเจ้าค่ะใจเย็นนะเจ้าค่ะไม่ต้องโมโห ใจเย็นไหมคะ
โอ้ย เป็นไหมหมอแม่ไม่เครียดอยู่แล้ว
อ้าว
แม่หมอแม่ไม่ได้โมโหที่ตามไปไม่ทันหรอก
อ้าวแล้วโมโหเรื่องอะไรเจ้าคะ
หมอ หมอแม่โมโหที่ตรงที่ว่าหมอแม่อยู่ในห้องคนเดียวดีๆใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ยพระปิ่นทองเขามาหาหมอแม่ มากอดหมอแม่เลยจ้องเลยแต่จ้องจะมาล่อหมอแม่นี่แหละ
อะไรเจ้าคะพูดมาดีๆอายเขา
ไม่คือการแต่งของแม่มันล่อตาล่อใจเขา
อ๋อ
กูก็ตกใจ <laughs>
รูปร่างเงี้ยนะเจ้าคะ
ก็รูปร่างนี้ทำไมไม่สวยตรงไหน
นี่ชุดนี้เหรอเจ้าคะผมแม่
คู่แข่งกับกระแต
อะไรนะคะ
กับปอม
ยังไงเจ้าคะ
อีกัวน่าประมาณนั้นอีน่ากลัว
น่ารักเจ้าค่ะ
อะไรยิ้มอะไร
อ่ะ
ก็คือหม่อมแม่อยู่ในห้องใช่ไหมล่ะพระปิ่นทองก็มาหาหม่อมแม่
เจ้าค่ะ
มากอดหม่อมแม่แล้ว แต่อีสองคนนั้นมาอดเลย
อ๋อ
อ๋อโมโหตรงนี้พี่สร้อย
เอางี้สิเจ้าค่ะหม่อมแม่
ตรงนี้เลย
ถ้าอย่างนั้นหม่อมแม่น่ะก็เปลี่ยนรูปเป็นพี่มณีสิเจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
โอ้ เปลี่ยนทำไมเป็นมณี ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเป็นหม่อมแม่นี่แหละฟิตดี
เชื่อน้องเถอะ เปลี่ยนเป็นพี่มณีเถอะเจ้าค่ะ
พักบ้างเถอะเจ้าค่ะเหนื่อยมากแล้ว
หม่อมแม่ได้ไปพักผ่อนไงเจ้าค่ะเชื่อน้องเถอะ
ไม่เปลี่ยนจริงเหรอ
จริงเจ้าค่ะ
เออเปลี่ยนก็เปลี่ยน
วันนี้เปลี่ยนง่ายจัง
โอ้
พุทธพุทโธหลวงพ่อโตตาแฉะพญานาคปากแผะทานศีรษะเป็นอาทิตย์บุรเพ
ไปซะได้ก็ดี
ใครเข้าสิงเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้วะ
ไปแล้วนะ
สวยมากเลยของแม่
นั่นไง ไม่เหนื่อยจริงๆอะตัวเนี้ย เออ เออ ไฟ จะเป็นไปได้เหรอ
จากลงป้าย
วันนี้โอ้โหลำมาสวยเชียว วันนี้ วันนี้จริงด้วย เป็นความจริงด้วย
มาแล้ว มาแล้ว
ว่าพบแล้วเจอแล้ว แม่น้องแก้ว มณี โอ้
อิจฉาจังเลย
เมียงามของพี่ เจ้าอย่าหนี ไปไหน
ใจเลย ปากช่างหวาน
ใช่ด้วย
นึก รักจะรักจริงหรือ
จริงสิ
อิจฉาเนอะ
ตัวต่อไป ปลายมือ จะเที่ยวไปซื้อ
อืม
รักใหม่ จริงไม่หรอก
พี่จะขออยู่ เคียงข้าง
ลืมเราไปแล้วมั้ง
หรือเปล่าเนี่ย
พี่จะไม่ห่าง น้องนี้ มณีจ๋า
แหม
แม่มณี
หวานหวาน
ขอจูบสักทีได้ไหม
มาจูบ น้องสัก
โอ้
สองคน
โห
มาขอแบ่งผล กำไร
อายเขาอ่ะเดี๋ยวไปในห้องแล้วกันนะไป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 มณี
พาพี่มณีไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อไหมคะ
ไปมณี มณีเดินสิอย่าคุกเข่าสิเดิน เออ ชมการแสดงต่อไปครับ